คือเราต้องบอกตัวเองให้ได้ก่อนว่า ESG อ่ะสำคัญกับเราจริงหรือเปล่า ถ้าเราเชื่อมันแล้วอ่ะ ESG อ่ะคือทางที่ต้องไป หน้าที่ถัดไปก็คือเราต้องไปโน้มน้าวคนรอบตัวเราว่าเฮ้ยอันนี้คือใช่
อืม
เราไม่เคยมองมันเป็นกลยุทธ์พิเศษนะเรามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจเราแต่แรก
อืม
ตอนนี้เรามาทำเรื่องของ Carbon Footprint สิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าส่วนที่มันมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดคือระหว่างใช้งาน เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยมาสนใจเรื่องว่าการออกแบบแอร์เนี่ยทำยังไงให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด
และในวันนี้เราจะได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับผู้บริหารนะครับของบริษัท Bitwise ซึ่งถือว่าเป็นผู้ประกอบการนะครับที่มีการผลิตเครื่องปรับอากาศชื่อดังของบ้านเรานะครับนี่คุณฮอปผมถามกันเลยบางคนบอกว่าทำธุรกิจก็เน้นนะโฟกัสเรื่องกันแบบผลกำไรเราก็ทำอุตสาหกรรมไปแล้วอะทำไมต้องมานั่งแคร์เรื่องเกี่ยวกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมุมมองจากภาคอุตสาหกรรมเป็นไงครับ
อืมจริงๆแล้วผมมองว่าคือเราเราทำธุรกิจเนี่ยหรือเราทำอุตสาหกรรมเราอยู่ในเราอยู่ในโลกใบนี้
อืม
งั้นผมมองว่าเราเราจะอยู่กับเขาได้ไงแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือนยั่งยืนอะถ้าเราทำตัวเหมือน against เขาเหมือนเป็นศัตรูกับเขาเนี่ย
อืม อืม
โดยธรรมชาติมันจะผลักเราไปเองโดยอัตโนมัติงั้นถ้าถ้าเราทำตัวเป็นส่วนหนึ่งของเขาทำให้เขารักเรารักเขาเขารักเราเนี่ยเราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืน
อืมอืม
เราไม่เคยมองมันเป็นกลยุทธ์พิเศษนะเรามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจเราแต่แรกคุณพ่อผมเป็นคนก่อตั้งบริษัท
อืม อืม
คือแกก็จะชอบเล่าประวัติศาสตร์ของบริษัทเสมอว่าเราเนี่ยมีวันนี้ได้เพราะความซื่อสัตย์ซึ่งความซื่อสัตย์ของแกเนี่ยทำให้ตอนที่เราตั้ง Bitwise ขึ้นมาเนี่ยทางซัพพลายเออร์เองหรือลูกค้าเองก็เลยช่วยเหลือเรางั้นผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วคำว่าความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นเป็น key สำคัญเราเราโยงมาถึงเรื่องของ ESG เนี่ย
อืม
ก็แปลว่าเรากำลังซื่อสัตย์ต่อ partner เราเราซื่อสัตย์ต่อผู้ถือหุ้นเราลูกค้าเราพนักงานของเรา รวมถึงสังคม
อืม
แล้วก็สิ่งแวดล้อมยกตัวอย่างเช่นสมมติเราผลิตแอร์เรามีน้ำยาแอร์ที่มันอาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมโลกถ้าเราซื่อสัตย์ต่อโลกเนี่ยเราก็ต้องคิดค้นนวัตกรรมอะไรที่จะใช้น้ำยาที่มันลด Impact ต่อโลกหรือทำไงให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
กระบวนการผลิตเครื่องปรับอากาศมันคงไม่ได้ simple นะ
ครับ
มีบางชิ้นเป็นพลาสติกมีบางชิ้นเป็นโลหะมีของเหลวมีน้ำยาแอร์กระบวนการตอนที่เราเริ่มดีไซน์บอกว่าเราจะรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอ่ะการดีไซน์กระบวนการทั้งหมดมันคงไม่ง่ายเราเริ่มยังไงครับ
จริงๆอันดับแรกเนี่ยเราต้องรับ requirement มาก่อนอันดับแรกคือเขาเรียก cooling capacity ก็คือเราอยากจะได้แอร์ตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องบอกว่าเราอยากได้แอร์กี่
อือฮึ
บี ที ยู เราก็จะมาดูว่าแอร์ตัวเนี้ยต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่
อืม
การที่เราจะทำให้แอร์ประหยัดพลังงานที่สุดเนี่ยมันแลกมาด้วย material ที่จำนวนมากขึ้นตอนนี้เรามาทำเรื่องของ carbon footprint สิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าพอเราดูภาพรวมหรือที่เรียกว่า life cycle ของแอร์แล้วเนี่ยครับส่วนที่มันมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดคือระหว่างใช้งาน
อืม
ไม่ใช่ตัว material เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยมาสนใจเรื่องว่าการออกแบบแอร์เนี่ยทำยังไงให้ใช้พลังงานน้อยที่สุดคือเรามีฉลากเรื่องของมก.แล้วก็มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าซึ่งอันนี้มันเป็น minimum requirement ของสังคม ถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มัน beyond ไปมากกว่านั้นเนี่ย
เกินไปมากกว่านี้เนี่ยอ่า
แปลว่าเราก็ต้องคิดถึงว่าเราจะทำไงให้แอร์เราประหยัดไฟกว่า ห้า ดาว ซึ่งทาสกิเองเรานอกจากแอร์ห้าดาวเนี่ยเรามีแอร์โซล่าที่มันเป็นไฟกระแสตรงจากโซล่าเนี่ยต่อเข้าไปที่แอร์โดยตรงเลย
อืมอืม
ก็จะช่วยประหยัดพลังงานได้
คุณอ๊อฟเล่ามาเหมือนทุกอย่างมันง่ายหมดเลยนะแต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่
อืม
เพราะว่าแน่นอนว่าเรามีกระบวนการผลิตเดิมที่เรามีอยู่แต่เราต้อง redesign ตัวกระบวนการความท้าทายในช่วงที่เราเริ่มต้นมีอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องเรื่อง อี เอส จี เป็นหลักก่อน
อืม
ผมมองว่าเรามองเรื่องทำธุรกิจยังไงให้มันไปต่อได้ก่อนเพราะฉะนั้นกระบวนการผลิตของเราเนี่ยต้องไปมองเรื่อง efficiency มันว่าทำยังไงให้ผลิตได้เร็วที่สุดต้นทุนต่ำที่สุดแต่บังเอิญว่าการที่เราทำให้ต้นทุนต่ำเนี่ยมันก็คือส่งผลให้เราใช้พลังงานให้มันต่ำลงด้วย
อ๋อ
อ่าถ้าเราทำทุกอย่างให้มันถูกต้องแต่แรกเนี่ยต้นทุนมันจะแข่งขันได้โดยอัตโนมัติถ้าเราจัดเก็บขยะให้มันถูกต้องแต่แรก
อือฮึ
กับเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่าแบบหลังเนี่ยใช้ทรัพยากรเยอะกว่าใช้แรงเยอะกว่า
ครับ
เราทำยังไงให้ stakeholder
อืมอืม
ก็คือตั้งแต่ผู้ถือหุ้นละพนักงาน
อือฮึ
ชุมชนที่เราอยู่
อ่า
ลูกค้าที่ใช้แอร์ของเราเนี่ย
อืมอืมอืม
ทำไงให้ทั้งทั้ง chain เนี่ย มีความสุขอ่า
อ๋อนี่เป็นตัวตั้งต้นก่อน
ใช่
อืมอืมอืม
คือเราไม่ได้มองว่าเป็น maximize profit คือเราไม่ได้เอาเงินมาตั้ง
อืมอืมอืม
เราเอาว่าเฮ้ยทำไงให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีอ่ะเราเรามองในมุมนี้ก่อนแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ convert มาเป็นตัวเลขได้เอง
เมื่อสักครู่เราคุยถึงเรื่องของ E
อืม
environment ค่อนข้างเยอะครับคงตั้งคำถามว่าแล้วโซเชียลล่ะ
อันนึงที่เราทำเกี่ยวกับสังคมก็คือว่าเราทำศูนย์อบรมช่างแอร์แล้วก็ทำศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานช่างแอร์เพราะว่าเรามองว่าการผลิตแอร์เนี่ยที่ประตูโรงงานเราเนี่ยเรา control ได้
อือฮึ
อ่าเพราะทุกอย่างเรามี คิว ซีแต่เมื่อไรก็ตามที่เขาก้าวออกไปมาถึงแอร์ครับส่งออกไปนอกประตูโรงงานแล้วเนี่ยมันอยู่นอกมัน
อือฮึ
uncontrol เราแล้ว
โอ้ถูกต้องอืม
อ่าเพราะงั้นเราก็ต้องฝากความหวังไว้กับคนอื่นฝากไว้กับสังคมว่าเอ้ยเขาจะช่วยดูแลผลิตภัณฑ์หรือว่าช่วยดูแลลูกค้าให้เรา
ครับ
อ่าเพราะงั้นเราก็เลยสร้างหน่วยงานที่แบบให้ให้ความรู้กับช่างแอร์เพื่อให้เขาสามารถติดตั้งได้อย่างถูกต้องดูแลได้อย่างถูกต้องแม้กระทั่งว่าน้ำยาแอร์เนี่ยถ้าทุกคนรู้ก็คือว่าน้ำยาแอร์จริงๆมันมีผลกับชั้นบรรยากาศโอโซนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการซ่อมบำรุงรักษาหรือการจะทำลายหรือจะทิ้งเนี่ยมันต้องไม่ปล่อยสิ่งเหล่านี้อยู่สิ่งแวดล้อม
อืม อืม
ซึ่งเราก็ต้องให้ความรู้เหล่านี้กับช่างแอร์
อันนี้เราพูดถึง E ไปละเราพูดถึง S ไปละ G ธรรมาภิบาลสำคัญมาก
อืม อืม
มันสำคัญยังไงกับกระบวนการในการที่จะผลักดันเรื่อง อี เอส จี ครับ
Good Governance เป็นเป็นพื้นฐานของของการทำธุรกิจสำหรับผมผมมองว่ามันคือความซื่อสัตย์
อืม
ระหว่างระหว่างกันถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์เช่นสมมติผมซื้อของซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์เขาก็มีต้นทุนของเขาเขาต้องจ่ายค่าแรงเขาต้องมีวัตถุดิบของเขาผมบอกเอ้ยผมขอเครดิตสักครึ่งปีได้ไหมคือเรากำลังเอาเปรียบเขา
โอ้โอเคโอเคหนึ่งไม่ยอมจ่ายเร็วเออ
แต่แน่นอนแน่นอนมันดีสำหรับเรา อ่ามันดีสำหรับเราเพราะว่าเราเราเรามี cash มาหมุนแต่ว่าอย่างเงี้ยผมมองว่ามันไม่ยั่งยืนหรือแม้กระทั่งลูกค้าก็เหมือนกัน ถ้าเราจะจะไปขายของแพงๆอ่ะถามว่าเราทำได้ไหมทำได้อาจจะทำได้ครั้งเดียว
อืม อืมอืมอืมไม่ได้ใจ
ไม่ได้ใจ
เรียกแบบนี้แล้วกัน
ใช่งั้นวิธีคิดของเราคือว่าเอ้ยทำไงให้ทุกคน win อ่ะ win หมดเลยทั้ง chain เลยตั้งแต่ซัพพลายเออร์เราจนถึงลูกค้าเรา
เราใช้วิธีการอะไรครับในการที่จะโน้มน้าวให้คนอื่นเนี่ยเขาเห็นกับเราว่า อี เอส จี เป็นสิ่งที่ต้องทำ
คืออันดับแรกคือเราต้องบอกตัวเองให้ได้ก่อนว่า อี เอส จี อ่ะสำคัญกับเราจริงหรือเปล่าถ้าเราเชื่อมันแล้วว่าเฮ้ย อี เอส จี อ่ะคืออนาคต
อืม
มันคือทางที่ต้องไปนี่แหละหน้าที่ถัดไปก็คือเราต้องไปโน้มน้าวคนรอบตัวเราว่าเฮ้ยอันนี้คือใช่
อืม ครับ
เราคงไม่ได้ไปอธิบายเขาว่า อี เอส จี คืออะไรแต่เราก็จะไปอธิบายว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยดีกับชีวิตเขายังไง
อืม
ผมมองว่าเพื่อความยั่งยืนทุกคนอยากจะรักษาธุรกิจของตัวเองให้อยู่ได้อย่างยาวนานงั้นเราควรจะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับสังคมแล้วก็ความมีธรรมาภิบาลก็คือทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืน
ครับ
บริษัทก็เราก็จะอยู่อย่างยั่งยืนเหมือนกัน
แต่ทีนี้ครับคงไม่ใช่เฉพาะนะครับในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเครื่องปรับอากาศนะครับยังมีบริษัทนะครับที่เป็นผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ด้านการก่อสร้างหลายคนจะรู้จักแบรนด์จระเข้นั่นเองจระเข้ก็เช่นเดียวกันครับตระหนักในเรื่องความเร่งด่วนและความสำคัญในเรื่องของ อี เอส จี สิ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามบทพูดคุยกับผู้บริหารของจระเข้กันครับ
เราใช้ Green Technology ในการควบคุมฝุ่นในโรงงานไม่ให้ออกไปภายนอก โดยเราใช้เทคโนโลยีการกำจัดฝุ่นที่เรียกว่าทันสมัยสุดในโลกเลย ซึ่งมันก็ลดปัญหาการสร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นปัญหาใหญ่อยู่ในปัจจุบัน เรื่อง เอส ดี มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นแค่การตลาดอีกต่อไปแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่ทำได้จริง จระเข้เองเนี่ยเราทำเรื่องพวกนี้มานาน ในขณะเดียวกันบริษัทเราก็ยังสามารถเติบโตไปได้